อยากฟังเพลงอะไรครับ
โดนัทยังไม่รู้ ก็เกินอ่ะน่ารักเกิน
คือเมื่อคืนฝันถึงอะไรมากเลยครับ ไม่กล้าดื่มน้ำ
ฝันว่า ฝันว่าอะไรคะ
พอ
ฝันว่า
เข้า โทร โทรไม่ติดโทรผิด แค่เราโทรผิด ฮะ
ช่วยรับ
เลขอะไร คือ คือผมเนี่ย จะเล่าให้ฟังว่า คือแบบว่าผมชอบมีแบบอะไรที่มันแปลกๆเออแล้วแบบ แบบบางทีมันก็แบบไม่ปกติ แบบ ว้าวแบบ I don't want to say แบบ ขนลุก Yeah คือเราก็บอกว่า เอาปรึกษาคุณแม่ คือร้องดีไหมเนี่ย
รอเลขอยู่
ฮะ
ที่รอเลข
รอเลขอยู่เหรอ ก็จะเท้าความไง คือแบบว่าคือแบบ อันนี้คือรอให้เวลาถึงหกสิบนาทีอยู่ เออ รอเลข ไม่ใช่หรอก ผมชอบแบบว่า คิดถึงเรื่องแบบ you know and um I ก็แบบ เล่าให้คุณ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งฟังเลยอ่ะ and then she said แบบ oh my god my god แบบ ลูกมี sixth sense เหรอ yeah ผมก็บอกว่า อ๋อ ครับ เขาก็เลยบอกว่า ก็ดีเฮ้ย มันหวานไปบ้างมึง เอาคือคือ เอาใหม่ minor แบบ อันนี้ก็ เอาน่ากลัว มันคืออย่างนี้ เลยแบบอาจจะไม่ sixth sense ก็ได้ แล้วก็แบบ วันนั้นไปปรึกษาผู้ใหญ่มาเขาบอกว่า ถ้าลูกสื่อสารกับเขาได้ ลูกก็จะมีบุญนะลูก ดังนั้น ก็เลยส่งเสริมให้เราเป็น
หมอผี
ร่างทรงใกล้แล้วครับเดี๋ยวใกล้เป็นร่างทรงแล้วเดี๋ยวมาบอกหวยฮะ